สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมก็เดินทางมาที่ท่าเรือวัดศรีบุญเรืองนะครับก็เป็นท่าเรือของเรือด่วนในคลองแสนแสบที่เขาวิ่งจากผ่านฟ้ามาวัดศรีบุญเรืองนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมานั่งเรือไฟฟ้าต่อกันไปเลยนะจากท่าเรือวัดศรีบุญเรืองนะครับไปที่บริเวณแถวตลาดมีนบุรีกัน ตรงนี้ก็เป็นรูปร่างของเรือไฟฟ้านะครับที่ผมจะเดินทางไป บนเรือก็มีอยู่ประมาณ3คนนะครับที่เดินทางออกมาจากท่าเรือวัดศรีบุญเรืองนะครับ มีผมแล้วก็พี่คนหนึ่งนะครับที่ก็คุยกันไปเรื่อยๆนะแล้วก็น้องคนหนึ่งที่เขามาทำ YouTube ด้วย ก็สืบทราบ ว่าเขาชื่อวันน้องคาถาว่องไวนะครับ ชื่อคาถาว่องไวแล้วก็เป็นช่องของเขาด้วยนะ ก็ทำ YouTube อยู่นะครับ บริเวณแถวๆคลองแสนแสบเนี่ยแหละช่วงวัดศรีบุญเรือง ไปแถวๆตลาดมีนบุรีนะครับเขาก็จะทำคลิปเกี่ยวกับท่าเรือแล้วก็การเดินทางบริเวณ ย่านนี้ ตอนนี้ผมก็เดินทางออกมาจากวัดศรีบุญเรืองนะครับ ก็มาที่ท่าเรือนะครับแห่งแรกเลยนะครับก็เป็นท่าเรือ โรงเรียนพร้อมมิตรวิทยา ตรงนี้ผมเห็นเขามีการติดตั้งนะครับ อุปกรณ์สำหรับชาร์จไฟให้กับเรือไฟฟ้า สำหรับท่านที่จะมาทดลองนั่งนะครับหรือว่าเดินทางต่อจากนี้ไปนะครับเรือในบริเวณคลองแสนแสบนะครับก็จะวิ่งจะไปถึงตลาดมีนบุรีแล้วนะ จากปกตินะครับถ้าเกิดมาจากผ่านฟ้าประตูน้ำเราก็จะมาที่สุดที่วัดศรีบุญเรืองนะครับต่อจากนี้ไป ก็จะมีเรือไฟฟ้านะครับ เดินทางต่อไปจากวัดศรีบุญเรืองไปถึง ช่วงตลาดมีนบุรีเลยนะครับก็ไปถึงท่าเรือ สำนักงานเขตมีนบุรี ก็มาดู รายละเอียดกันนิดนึงนะครับ สำหรับเส้นทางเรือคลองแสนแสบนะครับ ที่เป็นเรือไฟฟ้านี้นะครับก็มีระยะทางทั้งสิ้น 10.5 กิโลเมตร มีทั้งหมด 12 ท่าเรือ ก็ตั้งแต่ จากมีนบุรีเลยนะครับเริ่มที่ท่าเรือสำนักงานเขตมีนบุรี แล้วก็2ท่าเรือตลาดมีนบุรี3ท่าเรือประตูน้ำบางชันเหนือแล้วก็4ท่าเรือประตูน้ำบางชันใต้แล้วก็5ท่าเรือชุมชนหลอแหลใหญ่แล้วก็6ท่าเรือสุเหร่าแดงแล้วก็7ท่าเรือหมู่บ้านร่มไทรแล้วก็8ท่าเรือคลองระหัสแล้วก็9ท่าเรือเสรีไทย26แล้วก็10ท่าเรือห้างพาซิโอ แล้ว11ท่าเรือโรงเรียนพร้อมมิตรวิทยา แล้วก็12ท่าเรือวัดศรีบุญเรืองนะครับก็มีทั้งหมด12ท่าเรือด้วยกัน ก็ภายในเรือนะครับนี่นะครับบรรยากาศภายในเรือนะครับก็มองเห็นเป็นกระจกนะครับมองเห็นท้องฟ้านะจริงๆบนหลังคาเนี่ยก็จะมีโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ โดยเรือของทางกรุงเทพมหานครนะครับก็จะเป็นเรือไฟฟ้าพร้อมโซลาร์เซลล์ทั้งหมดก็จะมี12ลำ เป็นขนาด40ที่นั่งนะครับพร้อมจุดสำหรับจอดรถ เข็นวีลแชร์นะครับ2ที่จุดแขวนจักรยานอีก2ที่แล้วก็จะมีกล้อง CCTV นะครับ แล้วก็ระบบ GPS ติดตั้งบนเรือทุกลำความเร็วสูงสุดนะครับก็จะวิ่งได้17กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งจริงๆนะครับก็ประมาณ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือวิ่งไม่เร็วมากนะครับวิ่งไปเรื่อยๆ ใช้เวลาชาร์จไฟนะครับ ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมง ชาร์จเต็มแล้วก็จะวิ่งได้ประมาณ3ชั่วโมง โดยในวันราชการนะครับเรือก็จะวิ่งประมาณวันละ40เที่ยว ก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา 5:30 น.จนถึงเวลา 20:30 น.ความถี่โดยประมาณนะครับ ในชั่วโมงเร่งด่วนก็จะประมาณ15นาทีก็จะออก1ลำนะครับ โดยทั่วๆไปนะก็จะวิ่ง30นาทีครั้งนะครับหรือว่าครึ่งชั่วโมง ในวันหยุดราชการนะครับก็จะวิ่งความถี่ประมาณ30นาทีต่อครั้ง ก็ต้องดูนะครับอยู่ที่ปริมาณคนด้วยนะครับบางทีคนมากก็จะ กะเวลาแบบนี้ไม่ได้นะครับคนมากก็ต้องเร่งให้มันถี่ขึ้น ในช่วงแรกนี่ครับก็จะเปิดบริการฟรีเพื่อทดลองและให้ประชาสัมพันธ์ประมาณถึง 2-3 เดือนนะครับอันนี้จะฟรีอยู่ประมาณ 2-3 เดือนหลังจากนั้นก็จะเก็บค่าบริการ15 บาทตลอดสาย แล้วก็ถ้าผลการเดินเรือประสบผลสำเร็จนะครับอนาคตก็มีแผนนะ จะขยายนะครับไปถึงผ่านฟ้าดีลาดเลยแต่อาจจะไม่จอดทุกจุดนะครับคือเลือกเฉพาะท่าเรือที่มีประชาชน เดินทางเยอะๆนะครับ จะไม่จอดเหมือนเรือปกตินะครับที่เขาวิ่งอยู่แล้วนะในคลองแสนแสบนะครับก็จะจอดเป็นบางท่า ที่ว่ามีคนเยอะๆประมาณนี้นะครับ และอนาคตนะครับคลองสายหลักต่างๆนะพวกคลองลาดพร้าวคลองเปรมประชากรนะครับ
ที่ไม่คนเลย ก็นี่เราออกมา
ก็มีอยู่ในแผนนะครับจะพัฒนาเดินเรือนะครับเช่นกันเพื่อเชื่อมโยงการเดินทางแล้วก็การท่องเที่ยวด้วย
เข้ามาคันนายาว
ตอนนี้ผมมาถึงท่าเรือคลองระหัส
นี่ผ่านมาเป็นท่าเรือคลองระหัส
ก็บรรยากาศดีนะครับตอนที่ผมเดินทางมานะครับบรรยากาศสบายๆมากเลยนะแล้วก็น้ำตรงนี้นะครับ ก็ดูว่าจะดีกว่านะครับทางช่วงที่อยู่แถวๆถนน
นี่เป็นท่าเรือหมู่บ้านร่มไทร
เพชรบุรีหรือว่า ถนนรามคำแหงต้นๆนะครับตรงนี้จะดูดีกว่า ตอนนี้นะครับผมก็ลอดใต้ทางด่วนนะครับเป็นด่วนถนนกาญจนาภิเษก ตอนนี้มาถึงท่าเรือสุเหร่าแดง ก็จะไปเร็วๆหน่อยนะครับเพราะว่า ก็ยาวเหมือนกันนะครับก็ตัดทอนไปบ้างนะเพื่อไม่ให้รู้สึกว่ามันจะยืดเยื้อนะครับ เส้นทางที่ผมเดินทางมานะครับที่ผ่านสุเหร่าเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าบรรยากาศดีแล้ว วิวต่างๆเนี่ยสวยงามมากนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงท่าเรือสุเหร่าแดง ก็เห็นมีนะครับสุเหร่าแดงที่สวยมากๆเลย ตอนนี้ผมมาถึงท่าเรือชุมชนหลอแหลใหญ่ ช่วงนี้นะครับเรือไฟฟ้าก็เพิ่งเปิดเดินเรือนะครับประมาณวันที่ 24 ที่ผ่านมา ประชาชนทั่วไปก็อาจจะยังไม่ทราบนะแต่ว่าเท่าที่ถามนะครับ คนที่เขา ให้บริการอยู่นะเขาบอกว่าวันที่2ที่3เนี่ยเริ่มดีขึ้นนะครับ ดีกว่าวันแรกนะครับวันแรกในคนยังไม่รู้จักนะครับพอผ่านมาเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ในช่วงแรกก็ถือว่าดีมากแล้วนะครับ ถ้าในช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับผมว่าคนน่าจะเดินทางเยอะนะครับ ตรงนี้เขามีการสร้างเขื่อนนะครับ ผมก็เคยมาสำรวจดูนะครับก็จะเป็น คันเป็นดินนะครับเป็นดินเวลาเรือวิ่งผ่านเนี่ยก็มีปัญหา ก็สมัยก่อนก็เคยเปิดเดินเรือนะครับอยู่ได้ 2-3 เดือนก็มีร้องเรียนก็ไม่สามารถจะเดินเรือได้เลยนะก็ต้องหยุดไปนะครับเปิดได้ 2-3 เดือนก็หยุดไป แต่ว่าผมมองว่าถ้าเป็นเรือไฟฟ้าเนี่ย ไม่น่าจะมีปัญหานะครับแต่ตอนนี้เขาก็เร่งที่จะทำเขื่อนนะครับเพื่อให้สมบูรณ์แล้วก็จัดให้เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับเป็นที่เดินพักผ่อนวิ่งออกกำลังกายแล้วก็ปั่นจักรยานได้ คิดว่าอีกไม่นานนะครับคงจะเสร็จนะเขื่อนตรงนี้นะครับ เราก็จะมีเขื่อนนะครับยาวเลยนะ บริเวณคลองแสนแสบนะครับไปถึงมีนบุรีเลย ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือประตูน้ำบางชันใต้ ถ้าจะเดินทางมานะครับ ก็ต้องมาต่อเรือนะเรือไม่สามารถจะวิ่งข้ามไปได้นะครับ จะต้องมาจอดส่งผู้โดยสารตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดเสียอย่างหนึ่งนะทำให้มีการเสียเวลาเกิดขึ้นนะครับเพราะเราต้องรอนะครับเรือที่จะมารับอีกนะครับเพื่อที่จะเดินทางต่อไปที่ตลาดมีนบุรีแล้วก็แถวสำนักงานเขตมีนบุรีนะครับเนี่ยผมเดินมานะ เดินจากท่าเรือบางชันใต้นะครับไปที่ท่าเรือบางชันเหนือ ก็รอสักพักนะครับเรือก็มารับ นะครับตรงนี้ก็เป็นท่าเรือบางชันเหนือ ก็จะผ่านตลาดน้ำขวัญเรียมนะครับเผอิญว่าวันนี้ผมไป ก็ไม่มีตลาดนะครับตลาดก็จะจัดวันเสาร์อาทิตย์ ผมไปวันธรรมดานะครับตลาดก็เลยไม่มีนะครับก็เลยดูเงียบๆ ก็วัดบางเพ็งใต้นะครับ ผมมาใกล้กับท่าเรือตลาดมีนบุรีนะครับตรงนี้ก็เป็นโรงสีข้าวเก่า ครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับตรงนี้เป็นท่าเรือตลาดมีนบุรีแล้วก็สามารถจะมาที่ตลาดมีนบุรีได้นะครับโดยนั่งเรือไฟฟ้า วัดศรีบุญเรืองนะครับ มีนบุรีนะครับมาได้ เขาก็จะจอดบริเวณตลาดเลยนะครับ เลยไปอีกหน่อยก็จะเป็นสำนักงานเขตมีนบุรีจริงๆก็เดินถึงกันได้นะครับไม่ไกลนะระยะทางไม่ไกลนะครับ สำนักงานเขตกับ ท่าเรือตลาดมีนบุรีนะครับเดินนิดเดียว นี่ผมก็มาถึงแล้ว ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามานะครับในช่อง VNP ก่อนจบนะครับเดี๋ยวผมสัมภาษณ์น้องคาถาว่องไวนะจากช่อง YouTube นะครับ ก็เป็นเพื่อนนั่งคุยกันมาตลอดอายุเพียงแค่15เองนะครับก็ชอบทำคลิปวิดีโอมากเลยนะครับเดี๋ยวยังไงให้เขาประชาสัมพันธ์เพราะเขาเป็นคนท้องที่เลยนะครับ
สัมภาษณ์
สวัสดีครับผมชื่อคาถาครับชื่อเล่น
ชื่ออะไรครับ
ชื่อคาถาครับ
ชื่อคาถาเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อในช่องคาถานี่ก็คือชื่อคาถาเลยเหรออ๋อจะถามอยู่ตั้งนาน
ใช่ครับ ใช่ครับ ผมถ่ายช่อง YouTube นะครับตอนนี้ผมก็ใช้วิดีโอนี้นะครับทำนะครับ
อืม อืม
ทำมานานแล้วนะครับผม
เหรอ
ตอนนี้ผมก็
ทำกี่ปีแล้วครับ
หลายปีแล้วครับก็ประมาณหลายปีแล้วตอนนี้ผมก็ชอบทำ
เหรอ
YouTube ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
14ครับจะ15แล้วครับ
ทำตั้งแต่10 กว่าขวบเลย
ใช่ครับ
โอ้โห
ตอนนี้ก็จะ15แล้วครับ
เหรอแต่ว่ายังไม่มีแฟน
ใช่ครับยังไม่มีแฟนครับยังไม่มีแฟนเลย
แล้วคิดจะมีไหมคิดอยากจะมีบ้างไหม
อยากครับอยากจะมีครับใช่อยากจะมีเลยครับ
อยากเหรอ แต่ว่าไม่มี
ใช่ครับผมเราต้องอยู่กับพ่อแม่ครับ เราช่วยพ่อแม่ทำงานครับ
อ๋อ
ใช่เราช่วยพ่อแม่ทำงานทุกวันครับ
อืม
อย่างเช่นเราอยู่ในเรืออย่างงี้อยู่อย่างงี้ทุกวันก็ดีครับ
อืม ถ้าสมมุติว่ามีคนมาสมัครจะเป็นแฟนเนี่ยเราจะเปิดรับไหม
อือฮึ รับครับเปิดครับ
เปิดรับใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
เราก็มานั่งเรือเที่ยวที่นี่บ่อย
เอาเหรอ
อยู่เป็นประจำครับ
อืม
ผมมาทุก6 โมงเช้าประมาณ6 โมงเช้าครับนะครับผม
อืม
ผมก็ดีนะครับ
แล้วเรื่องเรือไฟฟ้าเนี่ยอยากให้คนมานั่งกัน
อยากให้คนมานั่งกันเยอะครับ
อยากให้มานั่งเยอะๆ
ใช่ครับ
อยากจะได้เปิดตลอดไป
เปิดตลอดไปครับอยากให้เปิดตลอดไปครับไม่อยากให้มันปิดเลยครับ
อืมอืม
ไม่อยากให้มันปิดตำนานเลยเพราะว่า
อืม ถ้าเกิดคนไม่มีเนี่ยเขาก็อยู่ไม่ได้
ใช่ครับเขาก็อยู่ไม่ได้
อืม อืม
ถูกนะครับเขาก็อยู่ไม่ได้นะครับ
ใช่ใช่อยู่ไม่ได้
เขาก็อยู่ไม่ได้นะ
ก็เชิญชวนให้มา
ใช่ครับก็จะ
นั่งเล่นหรืออะไรก็ได้ต่อไปก็จะมีท่าเรือตรงเนี้ยเขาเรียกอะไรนะตรงเนี้ยวัดอะไรนะ
ครับ ขอนเรียมตลาดน้ำขอนเรียมครับตลาดน้ำขอนเรียม
เออ โอ้ยตลาดน้ำวันเรียมนี่เสาร์อาทิตย์นี่คน
เพียบเลยครับคนเยอะครับ
เยอะเลยนะ
ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ